สวัสดีครับตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องพ่นยาสามสูบหกหุ่น เครื่องยนต์ Honda นะครับ จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ห้าจุดห้า แรงนะครับ ตัวนี้จะทำการ ทดสอบก่อนจัดส่งนะครับ ในการจัดส่งผมจะเอาน้ำมันเครื่องและน้ำมันเบนซินในตัว เครื่องยนต์ออกทั้งหมดเลยนะครับ หาไปใส่เองข้างหน้า ก่อนจัดส่งเดี๋ยวจะมีจะทำคลิปการใช้งานให้ดูนะครับ ตัวนี้จะแถมสายดูดและสายน้ำวนอย่างละหนึ่งเส้นนะครับ ในการประกอบการใช้นะครับ มันจะมีโอลิงนะครับ ผมจะเอาคล้องไว้ที่ก๊อกไว้นะฮะเนี่ยฮะโอลิงจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ใส่ตัวใหญ่นะฮะวิธีการใส่คืออ่ะใส่เข้าไปเลย นะฮะตัวใหญ่คือสายดูดนะครับ ตัวเล็กคือสายน้ำวน อ่ะใส่ประกอบ นะฮะตัวใหญ่ใส่ข้างล่างนะครับ น้ำวนตัวนี้คือตัวออโต้ครับ เวลาเราปิดก๊อกน้ำจะไหลวนกลับสู่ถัง นะฮะ แล้วเอาสายสองเส้นเนี้ยจุ่มลงในน้ำเลย แล้วเอาสายฉีด ต่อเข้าก๊อกเลยนะครับ ก๊อกจะมีอยู่สามตัวเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เอาลองชี้ดู หนึ่งตัวสองตัวสามตัวด้านล่างนะครับ นะฮะเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งอ่า เอาสองเส้นนี้จุ่มลงน้ำเลยครับ แล้วทำการสตาร์ทเลยครับ สตาร์ทก็เหมือนทั่วไปครับ เปิดน้ำมัน เปิดสวิตช์เปิดน้ำมันดึงโช้คสตาร์ทได้เลยครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์นะครับ เราสามารถเร่งรอบได้ครับ จะให้แรงหรือว่าจะให้ ปรับฟูปรับแหลมอยู่ที่ด้ามพ่นอีกทีหนึ่งนะครับ นะ ใช้งานได้ปกตินะครับ นะฮะไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ